สวัสดีครับสวัสดีตอน บรรยากาศที่สวยๆครับสามโมงสี่โมงเช้า มื้อลือเทือเท่ามาอีกแล้วฝนก็ได้ ให้ว่าไปใส่มาใส่กันลำบากครับนี่ช่วงนี้ฝนตกโอ้พายุเข้า ท่วมทงท่วมท่าท่วมให้ท่วมหน้าสีสมควรเติบขันว่าถือว่าบ่แล้วก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าพอดีโอเคอยู่ครับในน้ำในทา หน้าในของเฮาอยู่ช่วงนี้เนาะ แต่ว่ายันแต่มาแต่บักจัดหนักจัดเต็มแบบผู้ดนละที่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปกับขาวเพียบเต็มทงเต็มทาอยู่นี่ก็ถือว่าสมควรครับนี่ อึมครึมอึมครึมมาย้อนต้นต้นว่าเนี่ยแสงแดดเต็มเต็มดอกพายุรุ่นว่าเจียวอ่อนงอกขวากมานะ ผู้โพดข้าวเดียวหันหลังให้มาอีกแล้ว เมื่อคืนก็ตกสมควรตกอยู่เลยแซดแซดอยู่เอายังเบิ่งกันว่าสีไม้แห้งบ่มื้อนี้ โอ้ยตกเบิดมือเบิดเว้นเด้อเป็นแนวนี้ คักอยู่พี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ เบ่มเบ่มอยู่นี่ ไปใช้มาใช้ก็ลำบากแล้ว ดูด้วย เฮ้เฮ้มานี่พี่น้องเอ้ย หนาวบ่ หนาวบ่ กาแฟหนาวบ่นอ เอานอนลงลูกนอนลงหนาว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 เอา ฝนตกฝนตก หนาวหน่อยล่ะเนาะ ไปใส่ก็บ่ได้ ไปใส่ก็บ่ได้หลุยพอเนี่ยก็ได้ ฝนตกฝนลง หนาวหนาวหนาว ฮึรับตาพิบพิบ เวลานั่งเบิ่งฝนดิ หน่อยปอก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 อยู่นี่ โอ้ฝนตกโดนเติบแล้วพี่น้องเลยท้ายทอดท้ายถ้ามีพี่ให้น้องมาเดี๋ยวเบิ่งครับ น้ำทาหน้าในก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์หลายเติบอยู่นี่ นี่เป็นหน้าของพี่ไส้ของเบาปุ๋ยครับ เพิ่นวันตุหอปีเพิ่นท่วมครับนี่เพิ่นก็เลยเขาเพิ่นก็เลยได้งามได้ขังใส่น้ำใส่ทา แล้วฝากฝากไปพุ่นก็แม่นของเบาปุ๋ยครับพุ่น กำลังแตกพอจอไปแก้ท่านท่วมหลังน้องเขาดอกภาษาบ้านเฮา ฝนตกฝนลงครับ พี่น้องขับรถครับ เลี้ยก็ดี คอยเดินทางคอยไปคอยมา ฝนตกถนนลื่นครับก็เห็นระมัดระวัง บ่เป็นจะแซงก็อย่าแซงเด้อคอยไปครับ ทำการทำงานก็ดีเวลาเลิกการเลิกงานก็คอยไปคอยมาครับฝนตกฝนลง มันเป็นเวลาเร่งด่วนช่วงข้าวแรงช่วงช่วงค่ำ ไปรุ่นไปซื้อด่างมากลางปลาตรงปลามื้อนี้ ผลร้อยน้อยแม่น้องไผกำลังหยิบอยู่สิแล้วว่ามื้อนี้ตอนข้าวแรงคำๆเนี่ยพุ่นละครับ ใส่ตรงปลาลงเบิ่งอาเทียได้ปลาน้อยปลาซิ่วพ่อเด็กปนได้หมกได้แก้ววะ ยังเบิ่งกันเด้อครับ ไปรุ่นท้ายทอดท้ายถ้ามีพี่น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศตอนช่วงค่ำข้าวแรงครับนี่ ขี่ฟ้าก็ย้อนโอนตนเต้นอยู่ก็เตรียมทาสิมาอีกเด้หูบอกหูเขาอยู่ภาษาเพิ่นว่าผ้าอยู่เขาเนาะนี่ เอาจังติดตามกันยาวๆครับ
สวัสดีครับ ผมน้องไผ่ครับ
น้องไผ่เอาอันนี่เราไปรุ่นไปซื้อเบิ่งเดี๋ยวจะติงได้บ่ละ ไปรุ่นไปซื้อแต่ใครมาอันเห็นแนวต้องปลาครับนี่ เป็นคล้ายๆก็เป็นเฮ็ดพวกเพิ่นเฮ็ดอู่ก็มีวันเถาะนี่ ถือว่ามัน ก็เลยว่าบ้าเอาหมู่นี่เหรอมันจังสิบ่ทั่วท่อน้ำเวลาน้ำไหลแห้งแน่มันก็สิ น้ำก็สิไหลลงง่ายวันเถาะไปบ่คือพะดังแหละ มันก็สิไปพุ่นละไปใส่ท่อเฮาพุ่นละ มีตู้กำลังลกหญ้าลกหญ้าออกไปยังลกอันต้นนั้น ผักหยังก็ผักอีหิน ผักอีหินเฮ็ดเส้นพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่สิบ่ขึ้นมีตู้ที่มาลก อ้อมทงอ้อมทายนี่วัยรุ่นท่านที่ไปหอบขึ้นอยู่ เพิ่นว่า เขาสิมาลกแต่ว่าเจ้ามาหอบขึ้นเด้อพะนะว่าไว้ว่าซั่น เอ้ยตัว
จ้าสวัสดีจ้ากองก็จอดกระเจียดไว้เนี่ยแหละครับ
งานหนักเราไปให้รุ่นบัดนี้เจ้าว่าไผเป็นไผแล้วอันต่อไป
กองกองไว้
ไปเฮาไปใส่ตรงที่ข้าวข้าวเถาๆไป
เอาคือบ่ไปกับน้องไผ่เถอะ
เด้ไปกับน้องไผก็ได้กันเนาะ
เอ้ยก็ลกอีกจังน้อยเนี่ยเปียง
เอาลกก็ลก
พอได้ตื้มกันแหม
ขันบ่ลกมันมันดีงำเขาคักโพดพี่น้องมันก็เลย
บ่บ่มันหัดมันหัดเงาเขาเลยวัยรุ่น
เด้
มันแตกกอก้อนเขา
โอ้ห่วย
มันต้องเอาออก
อันว่างว่าว่างแม่นเนาะโซอันอยู่กับแม่ตู่มันเกิดมาแต่ไสเพิ่นน่ะ มาวิเคราะห์ไปแล้วมันสิมานำขี้งัวล่ะพี่น้องเพราะงี้รุ่นเอาฝุ่นให้เขาเจ้าฝุ่นลงมาใส่นี่เก็ดรถ เก็ดรถไถนาเฮานี่ล่ะ
บ้านน้องแม่น้องไอ้บ่มีแม่เนาะ
แม่น ไปตัวข่อยไปใส่นี่ข้าวก่อนใส่ตรงข้าวก่อน
หมัน
ทอนี่ล่ะพี่น้องที่พรุ่นมาใส่ใส่กับน้องไผกับมีตู้ น้ำก็ไหลบ่ปานใดบ่แห้งปานใด สิพ่อใส่ตรงใส่ ลีได้อยู่ตินี่ น้ำก็ไหลพ่อไปพ่อมาอยู่ เพราะว่าใส่แล้วมันก็บ่อู้น้ำมันก็สิไหลสะดวกสบายเดี๋ยวพรุ่นเตรียมการก่อน อืมพี่น้องพรุ่นใส่เรียบร้อยแล้ว ทำกันไหลสะดวกดีอยู่ ดูน้ำกันมื้ออื่นหมดแล้วครับ มื้ออื่นเช้าเลยยังมายาม มาเบิ่งว่ามันสิถือบ่ถือเนาะสิมันบ่มันสิได้มกได้เกี่ยวบ่ จะเบิ่งกันครับ ไปน้ำเย็นกลับไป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 เร็ว กลับไปหาแม่ไปไปเร็วเร็วเร็วเนี่ยโอ้ย บ่อ้วนเลย ยางตุยลุยตุยลุยมามามา มาโพ่นไปใส่กาแฟ เฮ้ยหลายเร็วไปยัง ตุยลุยตุยลุยไปซ่านนี่แล้วเนาะเพื่อนนี่ พูด ขึ้นมายามปลาน้ำพอบ่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มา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 โคตรเร็วเร็วเนี่ย โคตรเร็วเร็ว ไปเล่นเล่นเล่น ไปเร็ว ไปมีตู้ไปยามดังยามตรงหัวเถอะปะ สวยแล้ว ลงไปท่านเร็วขึ้นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเตรียมกันหน้าอยู่
มันหมดบ่หมดเด้
หืม
ว่ามันหมดขึ้นน้ำก้นเสย
ห่วย คือวางสัน
แต่ว่าย่ำจงหอบนี่ก็สิหอบได้อยู่
ที่คอยหอบใส่กระเต้าดอกเถา
เอาไปซะเอาเอาสั่นเอาถุงปุ๋ยมาแบกเอา
ปะปะ ห่วยแม่นบ่เปียวบ่เปียกเปียเตียวใส่กระตายดิว่าไข่กอติ ไปกาแฟไป กาแฟเห็นมองผ้าหมูไปไป พอผ้าไปใส่ว่าน มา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 มันสวยเออเนี่ยกาแฟเออนี่แม่เนี่ย กาแฟแลนน้ำหนาเลยผู้ผ้าผู้เห็นหมู่บ้านนี่ ผ้ากาแฟไปไปเลยน้ำเย็น น้ำเย็นเห็นบุคคลไม่เห็นน้ำมู ไปโคตรแลน ไปไปไว้ยางเหรียญยางหัวอยู่โคตรก็ได้ ไปยางไปน้ำของขอผ้าไปมา ไปเร็วไปเร็วไปหลาไป ผ้าโคนไปบุคคลไม่เห็นบอลหัวไปใส่หมู่บ้านนี่ มามา มามาเด็กหน่อยมามา
ห้องนี่กำลังขึ้นไปเถาหญ้า
หญ้า
แม่น
ต้นผักอีหินกำลังขึ้น
แม่นโอ้ยต้องลกเลยนี่
ไปคนยังกาแฟพาไปหล่อนไป
มันบ่ลกนะเล็บปุดเนาะจะว่าบ่
หืม แม่น
มาเรียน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 หนู
มันงำเขาเขางำมันเนาะ ไปไปเข้ามาหยอกลูกหยอกเต้าอยู่นี่ ไปกาแฟพาหมูไป
นี่ลกง่ายๆเด้อเฒ่าคันมันฟูจังซี่
หืม
ถ้ามันฟูต้องลกคันแม่นคันมันหนาแล้วมันลกยาก
แม่นบ่ อืม
ต้องเฝ้าลกเลยจังซี่ คันหนาแล้วมันโอ้
น้ำก็เริ่มอ่อนลงแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้สิได้ว่างปุ๋ยอยู่แล้วเนาะ
ลกต้นนี้ออกเบิดแล้วสิบ้านได้ มีหยังถือบ่เนาะเฮา
อืม เอาห้องนี้คือดีแต่เนาะน้ำท่วมบ่มีหญ้าได้จังรุ่น
หึ แม่นปะ
ดีคักดี
มามามาเร็วพี่แม่น้ำแม่พี่แม่มา มาเด้อมาเด้อพอไปจากเด้ กาแฟจะไปหาตัวหนูติกาแฟ
อืมดีบ้านบ้านปุ๋ยได้อยู่มันบ่ห้องนี้
หื
บ้านปุ๋ยได้อยู่ห้องนี้
ห้องขวามือเนี่ย
แม่นนี่
สิพอได้อยู่หรอกน้ำมัน น้ำนิ่งดีอยู่น้ำบ่ไหลบ่มีห้องไหล แต่น้ำเป้งเขามามันจังเขาที่ห้อง
เอาแบบว่าเขาเกิดขึ้นแล้วเขาบ่ได้สะนี่ห้องนี้ก็สิได้บ้านบ้านปุ๋ยอยู่เสาไฟนี่
แม่น พ่อวานอยู่นี่ก็น้ำ
แม่นไฟนี่
เหมือนแน่บ่ปานใด
ว่าน้ำน้ำไหลอยู่ว่านบ่ได้ น้ำไหล
ไปยัง มากาแฟมา
ให้พยายามให้เจ้ายามบ่เฒ่า
พยายามบ่ละ
เจ้าเด้
อืม
นี่นี่มันเข้าวานแบบเป็น ไฟนี่มันขึ้น
เอา ถือไว้
เอา
ถือไว้กันถือไว้กัน
เอาโอ้ยน้ำไหลแห้งอยู่มันว่านปุ๋ยว่านปุ๋ยบ่ได้น้ำไหลแม่น
ถือไว้กัน วานมาได้ก็น้ำไหลอยู่นี่
แต่ว่าก็อยากให้มันสิกินปุ๋ยแต่กกแต่กอ ว่าน้ำก็ไหลอยู่
บ่
นี่หยังวะน้อ โอ้ยสมว่าเขาลงทุนซื้อผ้าบ่น้อพี่น้องเอ้ย
สมลงผาบ่
ไม่หยังล่ะ
เห็นเห็นใบไผ่วานปลาหลด
อ่าแต่เก่าอันแต่ก่อนก่อนมีปลาลดหน่อยล่ะเนาะ
สาวปัน
อ่า เอาถืออยู่ตัวนั้นปลาซิวมันบ่เฒ่า
แม่นแม่น
โอ้ยบ่แม่นสิได้อยู่ติเฮา
นี่ว่าสาวบ่กัน
ลุ้นนำกันเด้อจ้าเพิ่นลงไปแล้วปลาซิวโอ้ถืออยู่ดอกถืออยู่ดอก แม่ม
โอ้
โอ้ไข่อยู่ปลาซิวตัวนั้น
สิหมกอยู่ดอกนี่
อันตัวแนวหมกแม่เฒ่า
ไปเอาไปเดินเครื่องกูละปะ
นี่เอาใส่นี่นี่จับอือ คนนึงจับโคก็ได้
เสียงยังดังสุดๆ
บักหอย
โอ้ย มาแต่ยังในบุกหอยเชอรี่ติหั่น
อุ้ยบักหอยเชอรี่ปล่อยไปตามน้ำเลยเถาเอ้ยบ่เอา
เชอรี่ บ่แม่นแนวปานใดเด้อหอย
แม่นเขา
ปล่อยบ่ได้ปล่อยปล่อยตามน้ำบ่ได้ตรงโยนขึ้นกูแท้ เอาเอาเอา เห็นนี่บุกหอยยังบุกหอย บุกหอยขมหน่อยหอยหน้าหน่อยติ
หอย
ขึ้นบุกหอยเวียนหน่อย
หอยจูบ
มีกุ้งมีซิวบ่โอ้มีซิวอยู่
นี่พอได้หมกอยู่ดอก
พอได้หมกอยู่ดอกส่ำนี้ก็ถือว่า พอดีตัวเมียเราอยากหมกขมๆเราอะ ถือได้ปลาซิวมา
หมกใส่ผักอีตูหอมๆ ไปเรียกเอาก็หลายอยู่เด้จ้ะ
หลายเติบอยู่
เทิงบักหอยน้อยเทิงบักหอยน้อย บักหอยจูบตัววัยรุ่น
มันบ่หอยจูบบ่
แม่น
เนี่ย คือสิแพ้แท้
หอยจูบ ขั้นนั้นที่เจ้ามาปล่อยเห็นไหม
แม่นบ่มันบ่หอยทางน้อยติ
เดี๋ยว
หอยหมูน้ำปลาแดกดีๆแหม
บ่มันคือหน่วยใหญ่คือหอยจูบอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่จ้ะ พี่น้องว่าบักหอยจูบบ่มันเป็นหน่วยเป็นเป็น
หอยหมูอยู่น้ำปลาแดกดีๆมันก็ว่าเนี่ย
เบิ่งอย่างหนึ่งคือบักหอยไส้เนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่มือไว้ตัวนี่
หอยไส้แนวใดอีก
หอยไส้หน่อย
หมูคืออยู่น้ำปลาแดกคือเขาว่าติ
มันอยู่น้ำปลาแดกมันเป็นหอยไส้หน่อยไหม
นี่ แม่นอยู่กันจังซั่น
เอาเข้าไปฮะเฒ่าเฒ่า
ไป
มันมาน้ำมาแห้งก็สิได้กินเด้
ปึ๊บ เอามันคือบ่ลง โอ้บ่ทันได้ไป
พี่น้อง ปลาซิว เต้นหยาบๆอยู่ไปเรียกออกก็ได้บ่หน่อยเด้นี่ มันปนกันกับบักหอยน้อย บักหอยน้อย จักมันเป็นบักหอยอิหยังแท้เดี๋ยวให้พ่อใหญ่รุ่นป้าพิสูจน์อยู่ เดี๋ยวก่อนให้เราใส่ด่างก่อนจ้ะ
เรียบร้อย
เอาโคกไว้
เดี๋ยวโมก
เอาโคกไว้กันเถอะ เอาเถอะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายอยู่เด้เนาะได้เป็นหมกใหญ่ๆพุ่น
เดี๋ยว มก
ได้สองหมกพุ่นบ่หมกสองหมก
แม่นนี่ล่ะสงสัยแต่บักหอยคือบักหอยจูบก็ทั่วกันเนาะนี่เนาะ ที่มันเป็นบักหอยไส้หน่อยหมูอยู่น้ำปลาแดกดีๆมันแม่นบ่เพราะว่า
หอยจูบปล่อยไว้เลยเปียงเถาหามันใหญ่
มันสิใหญ่บ่ล่ะ
แล้วแล้วใหญ่บ่ใหญ่ก็ต้องปล่อยเถอะ
พูดแล้วไปเลือกออกไป จะได้ขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอล่ะครับ ที่ติดตามก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อคลิปนี้มื้อนี้ไปรุ่นกับเมตู้ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีเด้อพี่น้อง
น้องไผพอเดี๋ยวมาน้องไผ พอเดี๋ยวหมกอยู่ดอก
ได้อยู่ได้กินอยู่ ไปตรงหมานอยู่ดอกมื้อนี้หมานปลาซิวกับบักหอยน้อย
พอเดี๋ยวหมกพอเดี๋ยวหมก
อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะเข้าเด้อพี่น้องเลยนี่ครับหมูแดดเดียวพอหน่อยซ้อยเดิมครับ หมูแดดเดียวพอหน่อยครับพี่น้องทอดมาให้มันหอมๆอืมแซ่บหอมรสชาติกลมๆเลยพี่น้องสุดยอดดีครับ เพียงแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อสนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ